สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Kanlayani เจ็กท่านา ตำแหน่งครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ วิชาเอกนาฏศิลป์ สังกัดโรงเรียนบางกระทุ่มพิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพิษณุโลกอุตรดิตถ์ โรงเรียนบางกระทุ่มพิทยาคม มีรูปแบบการจัดการเรียนรู้รายวิชากลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะทั้งหมด 2 รูปแบบ รูปแบบที่ 1 ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จะเน้นเป็นกิจกรรมบูรณาการการเรียนรู้ เนื่องจากมีจำนวนครูที่จำกัด และมีครูนาฏศิลป์เพียงคนเดียว ซึ่งได้รับมอบหมายให้ดำเนินการจัดการเรียนรู้ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 เป็นหลัก ทั้งในรายวิชาพื้นฐานและเพิ่มเติม นั่นจึงทำให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น แทบไม่ได้เรียนรู้สาระนาฏศิลป์กับครูนาฏศิลป์โดยตรงเลย โดยในภาคเรียนที่ 2 ของปีการศึกษา จะมีเพียงนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เท่านั้น ที่ได้เรียนรู้สาระนาฏศิลป์กับครูนาฏศิลป์ นั่นจึงทำให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ไม่ได้รับการพัฒนาทักษะการปฏิบัติทางด้านนาฏศิลป์อย่างเต็มที่เท่าที่ควร และในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ทางกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ได้ดำเนินการจัดการเรียนรู้ โดยแบ่งการเรียนรู้ตามจุดเน้นตัวชี้วัดของสาระการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างทั่วถึง และเกิดการพัฒนาทักษะเฉพาะทางอย่างเข้มข้น ดังนั้นจึงมีการแบ่งการจัดการเรียนรู้ดังนี้ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 เน้นตัวชี้วัดของสาระทัศนศิลป์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 เน้นการจัดการเรียนรู้ตามตัวชี้วัดของสาระนาฏศิลป์ และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 เน้นการจัดการเรียนรู้ตามตัวชี้วัดของสาระดนตรี ซึ่งแม้ว่าผู้เรียนจะได้เรียนรู้ครบตามมาตรฐานและตัวชี้วัด แต่การพัฒนาทักษะเฉพาะทางอาจไม่ได้รับการส่งเสริมและพัฒนาอย่างเต็มที่ ส่งผลให้เมื่อผู้เรียนเข้าเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 จึงพบว่าผู้เรียนไม่ได้มีทักษะในการปฏิบัตินาฏศิลป์ที่มากนัก โดยในแต่ละปีจะมีนักเรียนที่มีทักษะการปฏิบัตินาฏศิลป์ในระดับดีเฉลี่ยเพียง20%เท่านั้น และเพื่อให้เกิดความสอดคล้องตามตัวชี้วัดที่ระบุให้ผู้เรียนมีทักษะในการแสดงหลากหลายรูปแบบ และมุ่งให้ผู้เรียนใช้ความคิดริเริ่มในการแสดงนาฏศิลป์เป็นคู่และเป็นหมู่ การเรียนรู้และฝึกปฏิบัติตั้งแต่พื้นฐาน จึงเป็นบทเรียนสำคัญที่ผู้เรียนต้องได้รับการเรียนรู้เป็นบทเรียนแรกๆ โดยเฉพาะเรื่องนาฏยศัพท์ ซึ่งเป็นพื้นฐานหลักในการฝึกหัดการแสดงของทางนาฏศิลป์ และเพื่อให้ผู้เรียนสามารถปฏิบัติการแสดงชุดต่างๆ ได้อย่างถูกต้องและคล่องแคล่ว พร้อมทั้งยังสามารถต่อยอดพัฒนาให้ไปถึงการใช้ความคิดริเริ่มในการออกแบบการแสดงได้ในขั้นตอนถัดไป ในการจัดการเรียนรู้เรื่องนาฏยศัพท์ผ่านการแสดงในครั้งนี้ ดิฉันจึงได้นำเทคนิคการจัดการเรียนรู้แบบการใช้ความคิดสร้างสรรค์เป็นฐาน หรือ Creative Based Learning มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ในหน่วยนี้ค่ะ เนื่องจาก Creative Based Learning เป็นเทคนิคการจัดการเรียนรู้ที่ช่วยกระตุ้นให้ผู้เรียนได้ใช้กระบวนการคิด และช่วยกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดความกระตือรือร้นในการหาคำตอบอย่างมีเหตุผล กล้าแสดงความคิดเห็น กล้านำเสนอในสิ่งที่แตกต่างจากผู้อื่น ซึ่งสอดคล้องตามตัวชี้วัดที่ต้องการพัฒนา นั่นคือการส่งเสริมให้ผู้เรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ได้เรียนรู้และพัฒนาทักษะทางด้านการแสดง และการใช้ความคิดริเริ่มผ่านกิจกรรมการออกแบบการแสดงนั่นเอง โดยเทคนิคการจัดการเรียนรู้แบบ Creative Based Learning ประกอบด้วย 5 ขั้นตอนดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ 1 ขั้นตอนการกระตุ้นความสนใจ โดยในขั้นตอนนี้ ดิฉันได้ทบทวนบทเรียนเรื่องนาฏยศัพท์ ที่ได้เรียนรู้และฝึกปฏิบัติร่วมกันในสัปดาห์ก่อนหน้า พร้อมทั้งกระตุ้นให้ผู้เรียนรับทราบถึงกิจกรรมที่จะทำร่วมกันในวันนี้ คือการออกแบบการแสดงเพลงรำวงบพด้วยนาฏยศัพท์ที่ได้เรียนไป ซึ่งเพลงรำวงบพนี้เองค่ะ เป็นหนึ่งในเพลงประจำโรงเรียนที่มักถูกนำมาใช้ในงานประจำปีของโรงเรียนอย่างสม่ำเสมอ จึงนำเพลงนี้มาใช้ในกิจกรรมออกแบบการแสดง จากเพลงที่นักเรียนคุ้นเคย สู่ท่วงท่าใหม่ที่นักเรียนเป็นผู้ออกแบบนั่นเองค่ะ ขั้นตอนที่ 2 นั่นก็คือขั้นตอนการตั้งปัญหา โดยการฝึกปฏิบัตินาฏยศัพท์ท่อนฮุกให้กับนักเรียนก่อน เพื่อให้นักเรียนมีความคุ้นเคยในจังหวะ จากนั้นจึงให้โจทย์เกี่ยวกับการออกแบบการแสดงให้กับผู้เรียนค่ะ ซึ่งในขั้นตอนนี้เดิมทีดิฉันวางแผนไว้ในการจัดการเรียนรู้ทั้งหมด 25 นาที แต่ในขณะที่สอนนั้นใช้เวลาไปกว่า 30 นาที เนื่องมาจากขณะที่เรียนอยู่มีผู้เรียนบางคนไม่สามารถปฏิบัติได้ จึงจำเป็นต้องทบทวนให้จนกว่านักเรียนจะสามารถปฏิบัติได้ค่ะ ซึ่งการใช้เวลาเพิ่มนั้นก็เป็นการทำให้นักเรียนรู้สึกมั่นใจในการแสดงออกที่มากขึ้นค่ะ ก็นำไปสู่ความมั่นใจในการแสดงความคิดเห็น และก็ส่งผลต่อการกระตุ้นความคิดริเริ่มในการสร้างสรรค์การแสดงของผู้เรียนค่ะ ขั้นตอนที่ 3 ขั้นตอนในการค้นคว้าและคิด ในขั้นตอนนี้ค่ะ ผู้เรียนมีการแบ่งกลุ่มออกมา เพื่อช่วยกันออกแบบการแสดง โดยใช้นาฏยศัพท์ที่ได้เรียนรู้ไปแล้วนำมาออกแบบเป็นท่าทาง ประกอบจังหวะดนตรีที่ครูได้กำหนดไว้ โดยดิฉันได้อธิบายเกณฑ์การให้คะแนนตามองค์ประกอบต่างๆ อย่างละเอียดค่ะ การกำหนดโจทย์และเกณฑ์ที่ชัดเจน จะส่งผลให้นักเรียนเข้าใจจุดประสงค์ของงานที่ชัดเจน และเข้าใจขอบข่ายของงานมากขึ้น พร้อมทั้งยังเป็นการช่วยกระตุ้นให้ผู้เรียนพัฒนาตนเองไปตามเกณฑ์ที่นักเรียนได้ตั้งเป้าหมายไว้ด้วยค่ะ ต่อมาขั้นตอนที่ 4 นั่นก็คือขั้นตอนของการนำเสนอ ดิฉันได้กำหนดให้ผู้เรียนนำเสนอผลการออกแบบการแสดงด้วยนาฏยศัพท์ ผ่านชิ้นงานวิดีโอค่ะ ซึ่งวิธีนี้นะคะ เป็นการส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ฝึกซ้อม และเกิดการพัฒนาตัวเองอย่างเหมาะสมค่ะ พร้อมทั้งได้เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้เลือกพื้นที่ที่ผู้เรียนสบายใจในการถ่ายทำและสามารถเลือกส่งการแสดงครั้งที่ดีที่สุดให้กับครูได้ นั่นจึงเป็นการการันตีว่านักเรียนได้พอใจสำหรับการแสดงของตนเอง และนักเรียนได้ตกลงใจสำหรับการส่งงานชิ้นนั้นให้ครูประเมินผลในลำดับที่ 5 ค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนั่นก็คือการประเมินผล ดิฉันได้ดำเนินการประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียน และประเมินผลการปฏิบัติกิจกรรมนาฏยศัพท์ผ่านการแสดง ด้วย Rubric Score และนำข้อเสนอแนะเสนอต่อผู้เรียนในคาบเรียนถัดไป เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ข้อดี ข้อบกพร่อง เพื่อนำไปสู่การพัฒนาตนเองในกิจกรรมต่อๆไปค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ มีนักเรียนอยู่หนึ่งกลุ่มค่ะ ที่มีผลการประเมินต่ำกว่าเกณฑ์ จึงได้มีการพูดคุย เกี่ยวกับการเรียนรู้เพิ่มเติมในคาบซ่อมเสริม เพื่อส่งงานใหม่อีกครั้ง และในครั้งนี้ค่ะ เพื่อนนักเรียนในห้องเนี่ยก็ยินดีที่จะให้เพื่อนส่งงานใหม่ด้วยนะคะ ดังนั้นค่ะ ในการส่งงานครั้งที่ 2 นักเรียนกลุ่มนี้ก็จึงมีผลการประเมินที่เพิ่มสูงขึ้น และดิฉันเองก็ได้สังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี ระหว่างทำกิจกรรมด้วยค่ะ ซึ่งสิ่งที่เห็นก็คือนักเรียนมีความใส่ใจในการฝึกปฏิบัตินาฏยศัพท์ให้ถูกต้องมากขึ้น รวมทั้งมีการระดมใช้ความคิดริเริ่มในการออกแบบตำแหน่งการยืนในการแสดงที่เพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ ดังนั้นค่ะ จึงสะท้อนได้ว่าการจัดการเรียนรู้แบบ Creative Based Learning ที่มีขั้นตอนในการกระตุ้นความสนใจนำไปสู่การตั้งปัญหา เพื่อส่งเสริมให้เกิดกระบวนการค้นคว้าและคิดอย่างเหมาะสม สามารถช่วยพัฒนาทักษะด้านต่างๆ ให้กับผู้เรียนได้ อีกทั้งยังเป็นเทคนิคหนึ่งที่ช่วยส่งเสริมให้เกิดความคิดริเริ่มในการสร้างสรรค์งาน ตามตัวชี้วัดที่เราต้องการพัฒนานักเรียน ซึ่งสะท้อนผ่านขั้นตอนการนำเสนอ และที่สำคัญก็คือขั้นตอนในการประเมินผล ที่ช่วยทำให้ผู้เรียนเกิดการรับรู้เกี่ยวกับพัฒนาการของตนเอง เพื่อนำไปพัฒนาและต่อยอดในทางที่ดีขึ้นค่ะ